เปิดเครื่องไม่ได้นะครับ เครื่องกระพริบ on เองนะครับ ไฟเข้าครับ เปิดไม่ติด ผมจะดูว่า tester ร้องไหมนะครับ เขาก็ on เองนะครับ ผมถอดแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ออกไป ศูนย์จุดแปดสองศูนย์ นะครับ tester ไม่ร้องนะครับ ไม่วนแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาวนหายตอนนี้อยู่ นี่ tester ร้องแล้วนะครับ tester ร้องนะร้องเบาๆสวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก HP ProBook แต่เป็น ProBook โมเดลอะไรนะครับ เป็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นเครื่องของคุณพี่วิทย์นะครับ คุณพี่วิทย์ส่งเครื่องมาจากอำเภอพระแสงนะครับ อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ คุณพี่เอาเครื่องมาส่งเองหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็น HP โมเดลอะไร และอาการนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คุณพิวิทย์และท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดูวิธีการดูโมเดลกันก่อนเลยนะครับ เครื่องนี้จะเป็น โน้ตบุ๊ก HP ProBook นะครับ เป็น HP ProBook นะครับอ่ะวิธีโมเดลของวิธีดูโมเดลของเครื่องรุ่นนี้จะดูจะต้องถอดแบตเตอรี่นะครับ ถอดแบตเตอรี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ สไลด์ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับอ่านี่นะครับ อ่า ให้ดูปลายนิ้วชี้ผมเลยนะครับ โมเดลจะอยู่ด้านใต้ของเครื่อง ต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ จะเขียนว่า HP ProBook หกห้าศูนย์ G หนึ่ง นะครับ HP ProBook หกห้าศูนย์ G หนึ่ง โอเค ผมไม่ใส่แบตเตอรี่เลยนะครับ เสียบ supply กันเลยนะครับ ดูผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่า กระแส standby ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ เครื่อง on เองนะครับ เครื่อง on เองนะครับ วิ่งไป ยี่สิบ มิลลิแอมป์สถานะกด on ตรงนี้ติดขึ้นมานะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องไม่ได้นะครับ เครื่องกระพริบ on เองนะครับ ไฟเข้าครับ เปิดไม่ติด อาการคือเปิดไม่ติดนะครับ แต่เราไปแกะเครื่องกันเลยครับว่าเป็นที่อะไรนะครับ ระบบไฟเมนบอร์ดเสียในจุดไหนนะครับ เราไปทำพร้อมๆกันนะครับ คุณพิวิทย์และท่านผู้ชม คุณพิวิทย์ครับผมได้ ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับเครื่องนี้ถอดยากนะครับผมก็เลยตัดคลิปในช่วงถอดใช้เวลาถอดนานมากครับเดี๋ยวประกอบก็จะนานเหมือนกัน โอเคนะครับเบื้องต้นผมได้ทำความสะอาด body ให้นะครับให้น้องๆทำความสะอาดให้นะครับและก็ดู ใน ในบอร์ดนะครับสิ่งที่ผิดปกติผมยังไม่ได้วัดอะไรนะครับผมถอด connector มา เจอรอยไหม้เลยนะครับ connector ยู เอส บี นะครับกับพอร์ตซาวอ่าพอร์ตแลนนะครับจะมีฝุ่นเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดบอร์ดเพราะว่าผมถ้าทำความสะอาดแล้วจะทำลายหลักฐานตัวเสียไปผมก็เลยเจอเฟสไหม้เลยเห็นไหมครับ เฟสตัวแรกเข้ามาไหม้เลยเห็นไหมครับตำแหน่งตรงปลายนิ้วเห็นไหม อาจจะจะมองไม่ชัดนะครับแต่ไหม้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บงานตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ มาลองดูกันว่า จะมีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมหรือว่าจะติดไหมยังไงนะครับเดี๋ยวไปทำกันคุณพิวิทย์ครับทีนี้ผมเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้ผม อ่าเปลี่ยน MOSFET แล้วผมก็ลองวัดโอห์มดูทีนี้อันนี้โอห์มยังต่ำนะครับ อ่าตัวนี้นะครับตำแหน่งนี้ผมผมไม่ได้ดูวงจรนะครับ เพื่อนๆอ่า ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องดูวงจรครับเมื่อเราเจออุปกรณ์ประมาณนี้ก็ไม่ต้องหาวงจรครับผมจะเคลียร์ตัวที่มีปัญหาออกไปก่อนผมเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้เห็นยังโอห์มต่ำนะครับตอนผมยกมา MOSFET ไหม้แล้วนะครับ อ่าไหม้แตกไปแล้วนะครับเป็นอย่างนี้เลย ก็ layer ขาดนะครับพอยกมาก็วัดยังมีโอห์มต่ำนะครับ พอมีโอห์มต่ำผมก็ไล่วัดกลับไปนะครับมาเจอ อ่า capacitor ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ในสามโวลต์ห้าโวลต์นะครับชุดนี้จะเป็นสามโวลต์ห้าโวลต์อยู่ตำแหน่งตรงนี้อยู่ใกล้กันเลยปลายนิ้วก้อยผมนะครับ อ่าแล้วทีนี้ผมก็เจอ capacitor แตกตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัวนี้เล็กมากครับบางทีเรามองไม่ค่อยเห็นแล้วครับผมก็ใช้กล้องมองหาเอาอ่าโอเค แล้วก็บางทีก็วัดเอานะครับ วัดกับมิเตอร์ก็ใช้กล้องนะครับ ทีนี้โอเคนะครับ มันโอห์มสูงแล้วผมก็ใส่เฟสกลับไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบ supply ดูเลยนะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวงี้ผมจะ ใส่สวิตช์ด้วยเลย กระแสเข้ามาแบบ ดูแบบปกติแล้วนะครับ ผมก็ ดูปกติแหละอ่ะ โอเคดูนะครับ ผมจะใส่สวิตช์ไปด้วยเลย ขอโทษนะครับบางที ช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆอาจจะ ไม่ถึงกับว่าโอเค นะครับบนไปเรื่อยนะครับช่าง จ่าย supply นะครับใช้ supply ตัวนี้กระแส standby ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ผมกด on เครื่องเลยนะครับ ใช่ไหม สวิตช์ถูกต้องไหม on ได้ไหม จะ on ได้หรือเปล่า on ได้หรือเปล่า จะ on ได้ไหม ใช่หรือเปล่า ขออนุญาตนะครับ connector มันเยอะครับอันนี้ ยากจริงๆครับ ProBook ต้องยอมรับเลย ดูกันนะครับ จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ สวิตช์ก็น่าจะอยู่ตรงนี้เอางี้ดีกว่าผมถอด อาร์ ที ซี เลยดีกว่า เขาน่าจะ on เองนะครับ ถ้า on เองก็ได้อยู่เดี๋ยวเราค่อยประกอบสวิตช์กลับนะครับ โอเค on เองนะครับนี่กระแสมาแล้วนะครับ ผมเสียบ ยู เอส บี tester เข้าไปด้วยเลยดีกว่านะครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสี่ อาจจะหา เขาอาจจะหา อ่า อันนี้นะครับที่ผมถอดไปมี ไอ ซี อยู่ด้วยนะครับ อ่าโอเค แต่ไฟเข้าแล้วนะครับ on ได้แล้วอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะใส่แจ็คกลับไปด้วยเลยดีกว่านะครับ ทำกันสดๆครับไม่ไม่ไม่ได้ตัดอะไรแล้วนะครับผม ผมทำสดเลย ไม่ต้องปวดหัวนะครับบางที ตัดเยอะไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็ว่านะครับ ผมไม่ได้เมคงานนะครับ โอเค เสียบ โอเค ใส่ connector กลับไปให้หมดก่อนครับบางทีก็อาจจะบูตวน หลายรอบ โอเคนะครับ ล่ะเดี๋ยวผมจ่ายไฟไปเลยนะครับใส่ tester เข้าไปด้วย ผมจะดูว่า tester ร้องไหมนะครับเขาก็ on เองนะครับผมถอดแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ออกไป ศูนย์จุดแปดสองศูนย์ นะครับ tester ไม่ร้องนะครับ ไม่วนแล้วนะครับเมื่อกี้เขาวนหายตอนนี้อยู่ นี่ tester ร้องแล้วนะครับ tester ร้องร้องเบาๆครับ ร้องเบาๆก็เอาครับ โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ แล้วก็ test กันดูว่าจะขึ้นภาพไหมนะครับ เพื่อนๆก็ มาลุ้นกันนะครับว่าขึ้นภาพไหมผม มันประกอบนานมากครับเครื่องต้องยอมรับเลยประกอบโคตรนานนานจริงๆ โอเคเดี๋ยวไว้ประกอบกันครับผม ครับคุณพิวิทย์นะครับผมประกอบเพื่อ test ก่อนนะครับว่าขึ้นภาพไหมนะบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้ประกอบยากมากครับ โอเคเดี๋ยวเรา ลองเปิดดูกันนะครับว่า มีภาพมาอย่างนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับกระแส standby ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า มิลลิแอมป์นะครับ กดเปิดเครื่องเลย อ่า on ได้ไหม อ๋อผม on ฝั่งนี้นะครับขอโทษนะครับ โอเคกด on เครื่อง อ่ามีภาพมาแล้วครับ ยู เอส บี Tester ร้องนะครับ มีภาพมานะครับ ขออนุญาตนะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันทั้งหมดแล้วว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ ของคุณพิวิทย์นะครับ ไปประกอบกันครับผม คุณพิวิทย์ครับผมประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทีนี้มาดูกันนะครับผมจะเปิดเครื่องไปพร้อมๆกันเลย อ่าผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่ากดเปิดเครื่อง กระแสมานะครับ หนึ่งจุดสอง ภาพมาแล้วครับโอเค ยู เอส บี Tester นะครับไม่ต้องใช้ละโอเค โอเคแล้วนะครับ เราบูต โอ เอส เครื่องจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าจะเป็น ฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดา โอเค เป็น โอ เอส สิบ นะครับ ก็ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งเดี๋ยวนี้ผมเติม วางซิลิโคนให้แล้วด้วยนะครับแต่ผมจะทำความสะอาด body ด้านนอกให้นะครับของคุณพิวิทย์ ด้านในผมทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ body ด้านนอกความสะอาด เดี๋ยวผมก็จะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับเป็น ไมค์เว็บแคมนะครับแล้วก็ ดี วี ดี ทับแพดนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาได้ไหมนะครับผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมด เครื่อง ProBook จะเป็นเครื่องตัวท็อปของในรุ่นของ HP นะครับ จะเป็น HP ProBook บูตช้านิดนึงนะครับ เราดูไปพร้อมๆกัน เป็น โอ เอส สิบ นะครับ เลื่อนได้แล้วครับ ทับแพดเลื่อนแล้วนะครับ รอก่อนนะครับมันช้า ถ้าใส่ เอส เอส ดี เข้าไปนี่ลง โอ เอส ใหม่ใส่ เอส เอส ดี เข้าไปจะเร็วมากนะครับเครื่องเครื่องจะเป็น Core ไอ ห้า นะครับ เอ อาร์ ที โลโก้ ของเจ้าของเครื่องนะครับ บูตช้ามาก ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นะครับ แอล อี ดี Slim นะครับจอตัวนี้ บูตช้านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการบูตครั้งแรกก็เป็นไปได้นะครับว่า บูตครั้งแรกอาจจะช้าเพราะว่าเขาเขาเครื่องเขาดับไปนานอาจจะเช็ค detect driver อะไรบ้างมายนะครับ โอเค เข้าหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน touchpad โอเคอันนี้ใช้ได้แล้วครับ โอเคนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับแล้วก็ แจ้งไปหลังไมค์นะครับของคุณพิวิทย์นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับในส่วนอื่นๆเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วก็เกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับยินดีให้คำปรึกษามีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยนะครับโทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับ อ่าและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่วิทย์ที่ไว้วางใจให้เราดูแลโน้ตบุ๊กของคุณพี่ อ่าและคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ